พี่ครับ พี่ครับ คนป่าทุบประตูบ้านทำไงดี อ่า โอเค ถ้าคนป่าทุบประตูบ้านแล้วก็ต้องไปนอนนะครับ ไป โอเค เห็นไหม คนป่าทุบประตูบ้านเราก็มานอนนะครับ แค่นี้เองเนาะ เออ <laughs> ใช่หรือเปล่า โอเคนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนที่ชมคลิปนี้กันทุกๆคนด้วยเนาะ ก็คลิปนี้ผมก็จะพามาทำ เอ่อ ประตูบ้านนะครับ เป็นประตูบ้านที่ สามารถกันคนป่าได้นะ ก็เป็นวิธีแบบง่ายๆนะครับ ก็น้องๆหลายคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับ หรือบางคนที่ยังไม่รู้เนี่ยก็มาดูคลิปผมได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะ ก็อุปกรณ์ที่จะต้องใช้นะครับ ต้องใช้ก็คือ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ มีแค่แผ่นไม้สนนะครับ สี่อัน แล้วก็ ประตูรั้วเนี่ย หนึ่งอันนะครับ อ่า คลิปนี้ก็จะไวหน่อยนะครับ ก็ มาวางไว้อย่างนี้เลยนะครับ คือ วางไว้กันอีกชั้นหนึ่งของประตูบ้านเรานะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ เอาประตูบ้านเก่าของเรามาวางไว้อย่างนี้นะครับ อ้าว หายเฉยเลยอะ <laughs> โอเค เดี๋ยว เนี่ย แค่ใช้ไม้เนี่ยสี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ รั้วบ้านเนี่ยหนึ่งนะ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ปิด อย่างนี้ ฟึบ นี่ เห็นไหม โอเค แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นโหมด การผจญภัย โหมดการเล่นนะครับ แล้วก็ปิดประตูตรงนี้ ปิด ปิด ปิดตรงนี้ นะครับ เนี่ย เห็นไหม มาเลย มาเลย มาเลยจ้า เดี๋ยวรอก่อน ก็มาสิครับ นี่นะครับ ล่อมาสองตัวเลยเนี่ย มาสิครับ มาสิครับ โอ้ เท่ซะไม่มีฮะ <laughs> โอเค เราก็ลองเข้าบ้านดูนะครับ โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น พี่ใจเย็น เนี่ย เนี่ย เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้ ก็เป็นวิธี กันบ้านนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ น คนป่ามันก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับ วิธีง่ายๆเลยนะครับน้องๆหลายคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับหรือหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้ก็มาดูคลิปพี่ได้เนาะ ก็คลิปนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ